โอ้ยพี่น้องมื้อนี้เอาจะแม่นเอาคักเอาแน่ฮ้อนแต่เช้าๆโอ้ยจะแม่นข่อยฮ้อนได้พี่น้องเอ
แม้
ย่ ยังอีก
ขอเงินแหน่
เงินหยังกี่
สิไปเบิ่งหนัง
หนังหยัง นี่หนังกูนี่มาเบิ่งเหี่ยวแห้งหมดแล้วนี่มาเบิ่ง่
บ่แม น
หนังหยัง
หนังแหมหนังโลกมันแหม
หนังหยังวะ หนังหยังอยู่โรงเรียน
อุ้ยโรงภาพยนตร์แหม
เอ้ยกูเฒ่าเข้าไปนี่กูยังมาหูจากโรงภาพยนตร์กูจะจากโรงเรียน
ให้แน่แม่ เอา1,000
อุ้ยตายตายตายพี่น้องเอ้ยลูกข่อยมาขอเงินไปเบิ่งหนัง1,000เฮ็ดจังไหน
ข้อยสิว่าไปอาบน้ำนี่หมู่ถาอยู่นี่
บ่มากินข้าวมาอีหลามากินข้าวกับแม่
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วมากินข้าวนะแม่เร็วเร็ว มากินข้าวนี่ มากินข้าวกัน
สิให้บ่นี่
โอ้ยจะเป็นมึงคักมึงแน่เด้อหนังอีหยังหนังเรื่องอีหยังเรื่อง หนังอีหยัง
หนังภูพานสะอื้นแหมมันเข้าใหม่
หนังบักอันนั้นน่ะนะ
อืม
ก็มันมึงเนาะ
ให้แม่หมู่ถาแม่หมู่ถา
อยากเบิ่งหนังว่าซ่านพี่น้องลูกก็อยากเบิ่งหนังพี่น้อง
หมู่ถานี่สิไปอาบน้ำนี่
ตายสาสูตายสาสู มันอิ่มเพื่อเขาวะนี่
บ่กินให้บ่
เห็นไปเห็นไป มาแกบอกพริกรับจ้าง
โอ้ยบ่ดอก เอามา 1,000แม่
มีเด้อบ่มีเด้อ พูดสั่งมันจะเอาเป็นพัน มีหรอกเงินพันนั่น
มันมีจังได
ไปเก็บเอาพริก
มื้อนั้นข้อยเห็นจะไปอันนั้นอยู่
เรื่องของกู พี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นข้อยเห็น
ภูพานสะอื้นมันไปยังไงกันเนี่ยไปกูเข้าไปหาแก เห็ดอยู่นอนภูพาน
บ่แม่เอา1,000
นี่ก็ได้พี่น้องเนาะ นี่ไปเลยมันก็
แม่1,000แม่1,000ให้บ่นี่หมู่ท่า อุ้ย
ไปแล้วมันอยู่ไหนเงินกูนี่
มื้อนั้นน่ะแม่
กูไม่ได้มีเงินกูไม่ได้นี่อยู่
มื้อเจ้าแลนเจ้าคือว่าเจ้าหมาน
หมานบ้าอย่าง
อุ้ยสิไปอาบน้ำนี่หมู่ท่า
กูไปเล่นอีกทุ่นมาแล้ว
สิให้บ่นี่
โอ้ย นายเด้กูนายศาสตร์นายแสดงเด้
เอ้าเจ้าบ่ให้ข้อยก็บ่เฮ็ดหยังพ่ออยาก
บอกว่าให้ไปจากคนซักผ้าซักแพร่ถูเพื่อนถูซ่าล้างถ้วยล้างดวง
ลงมาก่อน อุ้ยแม่ให้แม่ อุ้ยข้อยสิไปเบิ่งหนังหมู่ท่านี่แหม่
เอา ยกเอา เท่านั้นละ น้องเอ้ย ภูพานสะอื้นว่าซั่น
สิพอได้จังใดนี่ อุ้ย มีแค่นี้หนึ่ง
เอาก็ขายได้เท่านั้นหนึ่ง ก็สิเอาเท่าไหร่ล่ะ ตื่นเช้ามาก็ขายได้เท่านั้น
อุ้ย นี่พวกเสือพวกหยังเจ้า
สมัยกูเป็นเด็กน้อย กูไปว่างันนั่น กูได้เงินไป 5 บาท กูไปกินสมหงบาทหนึ่งก็ได้บักขาม
มันบ่มีแล้ว
สมัยมึงสูใส่เงินเป็นพันไปเบิ่งหนัง สมัยก่อนกูไปเบิ่งหนังกลางแปลง กูกินแต่ในบักขามห่อเดียว ห่อละสลึง มันสูอยากสู
เอามานี่ ในพกหยัง ในพกเสือ
ไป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 
แม่
ไปไป นี่ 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 นี่